สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เซียนนู Freekicks จะมาวิเคราะห์บอลคู่เด็ดพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่างเวสต์แฮมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี มาดูความพร้อมของเจ้าบ้าน กุนซือเกรแฮมพอตเตอร์ คาดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนทีมตัวจริง หลังจากผลการแข่งขันที่ย่ำแย่ในสัปดาห์เปิดฤดูกาล และหนึ่งในนั้นอาจเป็นการออกสตาร์ทครั้งแรกของคัลลัมวิลสัน กีโดโรดริเกสและเจมส์วอร์ดเพลาไม่น่าจะได้จับคู่กันซ้ำอีก ดังนั้นโทมัสซูเชกหรือแอนดี้เออร์วิงจึงมีโอกาสเบียดแย่งตำแหน่งกัน ตอนนี้ยังไม่มีใครมาแทนที่โมฮัมเหม็ดคูดูส และคริสเตนซิโอซัมเมอร์วิลก็ยังบาดเจ็บอยู่ ดังนั้นภาระในแนวรุกจึงตกอยู่ที่จารอดโบเวนซึ่งทำไป สิบสาม ประตูและ แปด แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว ส่วนทางด้านผู้มาเยือน เอนโซ มาเรสกา กุนซือชาวอิตาลี นัดนี้จะต้องขาดลีวายโคลวิลที่บาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า ขณะที่เบอร์นัวบาเดียชิลก็ยังไม่พร้อม แต่โทซิน อาดาราบิโยโย และเวสเลโฟฟานาสามารถกลับมาเป็นตัวเลือกได้แล้ว ส่วนนิโคลัสแจ็กสันกลับมาจากโทษแบน สาม นัดที่ติดมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว แต่ชูเอาเปโดรก็พร้อมเป็นตัวจริงต่อไป โดยมีเลียมดีแลบเป็นตัวสอดแทรก ทางด้านโรมิโอลาเวีย เตรียมพักต่อเนื่องจากปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อย ก็ต้องรอลุ้นต่อไป ว่าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกเมื่อไหร่ หลังจากผ่านฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ที่เต็มไปด้วยอุปสรรค เซียนนูบวิเคราะห์คู่นี้ เชลซีอาจจะฟอร์มฝืดในสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อเทียบกับเวสต์แฮมแล้ว สิงห์บลูส์ก็ยังดูดีกว่าเยอะ ในขณะที่เจ้าถิ่นดูจะยังมีปัญหาไปหมด ทั้งมาตรฐานการเล่นและความมั่นใจ อันนี้คิดว่าทีมเยือนดีพอจะคืนฟอร์มบุกมาเอาชนะได้ ดีไม่ดีจะยิงขาดได้ด้วย คาดว่าเชลซีน่าจะมี หนึ่งต่อศูนย์ หรือไม่ก็ สองต่อหนึ่ง แน่นอน ขอบคุณสำหรับการรับชมการวิเคราะห์ของเซียนนู Freekicks ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปทีเด็ดก่อนใครในทุกช่องทางด้วยนะครับ ขอบคุณครับ